ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ สำหรับวิดีโอนี้ครับ ผมจะเอาลงในช่องยูทูบอีก ให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกครับ นี่ครับพี่น้องครับ อุปกรณ์นะครับ ทำไร่ทำนาของผมครับ ครับ นี่พี่น้องครับ ข้าวเหนียวของผมนะครับเนาะ นะครับ สำหรับปีนี้งามครับพี่น้อง นี่ครับ หนองสระของผมนะครับ มีปลามากมายครับ ครับพี่น้องครับ สำหรับนี่ครับ โพนเถียงเก่าที่มีต้นมะม่วงนะครับ เป็นเถียงเก่า เถียงนาเก่าครับ แต่สมัยผมเป็นเด็กน้อยครับ ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ พื้นที่นะครับที่ผมเอาลงนะครับ ในช่องยูทูบนะครับ ที่ผมจะทำให้พี่น้องเบิ่ง พ่อลุงแม่ป้าเบิ่ง พ่อใหญ่แม่ใหญ่เบิ่ง อาวอาเบิ่งครับ สำหรับพื้นที่นี่ครับ ประมาณ 40-50 ไร่ครับพี่น้อง แล้วก็มีนะครับเนาะ นะครับ มีข้าวเหนียว แล้วก็ข้าวเจ้า แล้วก็ไร่มันสำปะหลังครับพี่น้อง สำหรับสุดท้ายนะครับ เป็นวิดีโอที่จะผมนำลงนะครับ ในช่องยูทูบของผม นี่กะหนองสระนะครับ มีปลาอีกเยอะนะครับ อยู่ในหนองสระผมนะครับ เป็นปลาธรรมชาติครับพี่น้องนะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ผมกะนะครับเนาะ ผมก็จะเอาลงนะครับ ในช่องยูทูบของผมเองนะครับ จะให้พี่น้องเบิ่ง กะเป็นวิดีโอที่ผมตัดวิดีโอเป็นภาพ เป็นวรรค เป็นวรรค เป็นวรรคให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ นะครับ บัดนี้ผมจะเอาลงในช่องยูทูบด้วยครับเด้อ สำหรับไลฟ์นี้ โอ้ บ่แม่นไลฟ์ครับผม <laughs> วิดีโอครับผม วิดีโอ วิดีโอนะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ